สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเม่าคับนะครับวันนี้ก็เป็น EP ที่ 19 แล้วนะครับ เราจะมาวิเคราะห์หุ้นแนวทางการเล่นกันนะครับ ก็ ขอฝากช่อง afterdoi นะครับ ไม่อยากติดดอยต้องไปฟังในช่องนี้นะครับ เริ่มต้นพื้นฐานที่ดี ก็จะทำให้เราลงจากดอยได้ดีนะครับ ก็เดี๋ยวทิ้ง รูปไว้ให้แล้วก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ในข้อความนะครับผม นะเรามาเริ่มต้นด้วยหุ้น ICN นะครับ Information and Communication Network นะครับ เห็นมาเมื่อวันศุกร์นี้ก็วิ่งมา 2 วันแล้วนะครับ 2-3 วันนี้ โอ้โห ถือว่าสวยนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ขึ้นไปทำไฮหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูกราฟมันก่อนนะ โอ้ ไกลนะครับ เป็นตัว U สวยงาม นะครับ เหมือนเป็นถ้วยเลยนะครับสำหรับ ICN นะ เดี๋ยวแนวต้านที่เขา มีอยู่ที่5.10 บาทนะครับ ไม่รู้จะไปถึงไหมเดี๋ยวขอดูภาพรวมๆในกราฟวีคอีกที โอ้โห สวยเลยนะครับ โค้งเป็นตัว U แบบสวยงามมากนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ครับ มานะครับในปี 2021 นะครับ หุ้นตัวนี้เริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราไปดูกราฟเดย์กันดีกว่า ในการเล่น รอบนะครับ เพราะว่าถ้าใครที่เข้าเล่นรอบเนี้ยมันก็ไม่รู้ว่าจะสุดหรือยังนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะ มีอยู่2อย่างคือไปทะลุแนวต้านแน่นอนกับ ไม่ทะลุแล้วก็ย่อลงมาแล้วก็ค่อยไปต่อนะครับ ใครๆเข้าที่3บาทได้ก็ถือว่าสวยงามนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้เนาะแต่ถามว่ามีแนวโน้มขึ้นจะไปไกลไหมก็มีสิทธิ์นะครับ เพราะว่าถ้าขึ้นไป5.10 บาทได้เนี่ยถือว่า สุดยอดเลย เราจะทำไงให้มันจะขึ้นไป5.10 บาท เราต้องมาดูก่อนนะครับ ระยะสั้นเนี่ยว่าเราจะเข้าตรงไหนดีนะครับ มาลองมาดูกันโหยก โลยกไฮขึ้นมาแล้ว เฮ้ยตัวนี้น่าตามนะ น่าตามมากเลยนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่มันยกโลยกไฮขึ้นมาเนี่ย มันจะย่อลงมาก่อนนะครับ พฤติกรรมเขาคือจะย่อลงมา เนี่ยผมว่าน่าจะรอย่อนะครับ ในการเล่นคุณรอก่อนนะครับรอเข้าเล่นก่อน ผมไม่รู้ว่าเขาจะย่อมาถึงเท่าไหร่ นะครับ แต่เราขอดูแบบ เขาทำฐานไว้ที่เท่าไหร่ไม่ให้มัน เหมือนจะไม่ให้ไป เหมือนจะไม่ให้ไปเยอะๆ เดี๋ยวผมขอดูฐานก่อนนะ ฐานที่จะลงมาในรอบนี้คือถ้าลงมารอบนี้มันห้ามต่ำกว่าโลนี้อยู่แล้วครับ เนี่ยครับ ห้ามต่ำกว่าโลนี้อยู่แล้วครับ ที่ 3.90 บาทกับ 3.88 บาทนะครับ ถ้าหลุดตรงนี้ก็ คัดออกไปซะนะครับ นะครับ 3.90 บาทนะกรอบผมจะเล่นตรงนี้ แล้วก็ถ้าจะรับอยากจะรับเนี่ยผมว่าน่าจะรับประมาณ นี้ 4 บาท จะลงมาไหม4 บาท ลงมาไหม4 บาท เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าเขาจะลงมาไหม แล้วก็ รับเป็น2ช่วงแล้วกันนะครับ เผื่อมันจะเด้งขึ้นไปเร็ว นะครับ กรอบไหนดี มันจะ กรอบไหนดีนะ อันนี้มันตีกันไม่ถึงเนาะ อ่ะกับกรอบนี้ นะครับ ทำไมผมถึงเล่นกรอบนี้นะครับ2กรอบนี้เพราะว่า 1มันเป็นอะไรที่มันเหมือนจะให้ผ่านมา แต่ก็ไม่ผ่านนะครับเนี่ยครับกรอบสีเขียวนะที่ผมตี4บาท4เนี่ย4บาทเนี่ยเพราะว่ามันเหมือนจะให้ผ่าน4บาทอ่ะผ่านไปปุ๊บอ่ะไม่มีแรงอ่ะลงมานะครับ แล้วก็ อันนี้คือมันเป็นแนวรับอยู่แล้วนะครับ พอขึ้นไปเสร็จปุ๊บเนี่ยในแท่งหลายๆแท่งเนี่ยพยายามจะขึ้นไปแตะให้มันทะลุ4บาทเนี่ยมันก็มีการย่อลงมาย่อลงมาตลอดนะครับ พอทะลุได้ปุ๊บมันก็ยังไม่ให้ผ่านอีกอะ4บาทอะมันเหมือนกำลังรวบรวมพลังนะครับ แล้วก็ทะลุไปได้เนี่ยรอบนี้ทะลุไปปุ๊บแล้วมีเส้นในการแตะตรงนี้ครับ ทะลุไปเลย ทะลุกรอบ4บาท10ไปแล้วนะ ปุ๊บแต่ทีเนี้ยอีกวันหนึ่งมันก็ไม่ให้ทะลุแหละ เนี่ยมันก็น่าจะเป็นกรอบที่เขาน่าจะไม่ให้หลุดตรงนี้นะครับ4บาทถึง4บาท10เนี่ยก็เข้าสะสมได้นะครับ แต่ถ้ามันร่วงมาถึง3บาท98เนี่ย นะครับ ก็ควรที่จะต้องคัดออกเนาะ ในความคิดผมนะ มันควรที่จะไม่หลุด อ่ะเนี่ยในกรอบ3บาท98เนี่ยมันควรที่จะต้องไม่หลุด ถ้าจะให้รอคือ3บาท90ถ้ามันหลุดไปเนี่ยคัดได้เลยนะครับ แต่ถ้ามันไม่หลุดเนี่ยก็คือยังอยู่ในโซนนี้ได้นะครับ แล้วก็ค่อยขึ้นไปนะครับ แต่ถ้ารอรับนี่ก็คือ4บาท10 4บาท4 4.04 นะครับ แล้วก็3บาท98ที่ผมจะรับได้ในตอนนี้นะ แต่ถ้าจะให้มันหลุดจริงๆนะ มันห้ามต่ำกว่าเนี้ย ห้ามต่ำกว่าแท่งเนี้ย ในความคิดผมนะ มันห้ามต่ำกว่าแท่งเนี้ยนะครับ3บาท90เนี่ย มันห้ามต่ำกว่า ถ้าต่ำกว่าหลุด3บาท90ก็ต้องคัดออกแล้วครับ สำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ วิธีการเล่นนะ แต่ถามว่าวันจันทร์มันจะเป็นยังไง โอ้โห ดูดิ ดูไส้เขาเนี่ย เอาขึ้นไปซะสูงเลย ไม่ให้ผ่านจุดนี้นะครับ เจ้าบอกว่าอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ใจเย็น อย่าใจร้อนนะด้วยสภาวะตลาดด้วยนะครับ4บาท38เนี่ย มันก็จะเป็นแนวต้านใหม่ของเขาแล้ว อาจจะไม่ทะลุตรงนี้นะครับ อาจจะขึ้นไปเกินไปแต่ก็อาจจะลงมานะครับ ถ้าเมื่อไหร่เมื่อวันจันทร์หรืออาทิตย์ต่อไปเนี่ย ถ้ามันไม่ผ่าน4บาท54เนี่ย อาจจะขึ้นไปแตะตรงนี้ก่อนนะครับ เปิดมาแตะปุ๊บ ถ้ามันร่วงลงเนี่ย แตะปุ๊บแล้วมันยืนไม่ได้นะสำหรับผมนะ ถ้ามันยืนไม่ได้ปุ๊บเนี่ย แล้วมันขึ้นไปแตะนี้จริงอ่ะ แล้วมันก็ย่อลงมา แล้วก็ยังอยู่ในเนี้ย ถือว่าสวยนะครับ แล้วก็อาจจะย่อลงมาแล้วก็ค่อยไปต่อ แต่ถ้ามัน เขาเรียกหุ้นตัวเนี้ยไม่สามารถที่จะขึ้นไปแตะแค่3บาท4บาท38เนี่ยแล้วมันก็ร่วงลงมาเนี่ยอันเนี้ยน่าจะเป็นขาลงแล้วน่าจะทำรอบใหม่แล้วค่อยขึ้นไปอีกทีนะครับสำหรับหุ้นตัว ICN มุมมองผมเป็นประมาณนี้นะถ้ามันแตะที่นี้ได้ขึ้นไปแล้วแตะที่4บาท54ได้ถือว่าสวยแต่ถ้ามันแตะไม่ได้เนี่ย และยืนระยะได้ไม่ได้ที่4บาท38เนี่ยก็เฝ้าระวังให้รอนะครับว่ามันจะน่าจะย่อลงมาแล้วเราค่อยรับตรงนั้นก็ยังทันนะครับไม่ต้องรีบครับหุ้นแต่ถามว่า4บาทเนี่ยมันเป็นอะไรหุ้นหลายๆตัวที่เกิดขึ้น4บาทแล้วจะไป5บาทเนี่ยแป๊บเดียวมันทำขึ้นไปได้เยอะนะไม่ว่าเป็น KGI ไม่ว่าจะเป็นอะไรอ่ะ กันกุลไม่ว่าจะเป็นอะไรหลายๆตัวผมเห็นอยู่ในหุ้น4บาทเพราะว่ามันจะเปลี่ยนฐานการไอ้นี่เลยการขยับเลยนะครับสำหรับ หุ้น5บาทนะก็จะประมาณนี้นะก็เฝ้าระวังไว้ครับน่าสนใจนะครับต่อหุ้น PERM นะครับ มาแล้วครับ Steel โอ้โหย่อมาเลยนะครับ ย่อมาเป็นขาลงชัดเจน RSI ถือว่าสวยหลุดไหมครับไม่หลุด อ๋อทำไส้หลุดลงมานิดนึงแต่ถามว่าก็ตีกลับขึ้นไปเอ้ยตัวนี้น่าสนใจนะ น่าสนใจเพราะย่อลงมาแล้วเนี่ย ย่อลงมาแล้ว แต่มันเป็นนี่เนาะสถานการณ์มันยังไม่โอเคแล้วก็เมื่อวันศุกร์นะครับ ปรับขึ้นไปตัวเจอฐานต้านนี้ก็ไม่รอดนะครับ ไม่ผ่านนะแต่ถามว่าวันจันทร์จะเป็นยังไงเนี่ย วันจันทร์จะเป็นยังไง อ่ะถ้ามันเบรกขึ้นไปได้นะเบรกแนวต้านย่อยตรงนี้ขึ้นไปได้นะสวยเลยนะครับแต่มันไปเจอแนวรับตรงนี้กลายเป็นแนวต้านเลยครับแนวรับเก่านะ มันเป็นแนวต้านปุ๊บเนี่ยก็น่าจะย่อลงมานะสำหรับผมนะถ้าย่อลงมาแล้ว2.50 บาทอ่ะผมว่าให้ย่อลงมาเนี่ย เลิกที่2บาท ประมาณ2.36 บาท ในความคิดผมนะน่าจะประมาณนี้นะสำหรับหุ้นตัวนี้นะ ถ้าหลุดจากนี้ไปก็ต้องคัดแล้วรอให้มันย่อลงไปสุดแล้วค่อยกลับขึ้นมาใหม่ RSI ก็เริ่มผงกหัวขึ้นมาแล้ว นะครับเดี๋ยวผมขอดูกราฟมันภาพรวม นะครับภาพรวมเป็นยังไงโอ้โหชัดเลยขาลงชัดเลย นะ ลงไหมมันก็ไม่ได้ลง ไหมเนี่ย ว่ามันทำโลนี้นะ แต่ตรงนี้มันเป็นไฮไง ไฮ แต่มันเป็นไฮป่ะ มันทำไฮไปมันน่าจะเป็นจุดกลับตัว จุดกลับตัวน่าสนใจตัวนี้โอเค เนี่ยครับ ถึงแม้ทำโลก็จริงครับ แต่มันมีไฮตรงนี้แล้วก็ย่อลงมานะครับแล้วก็ทำ ตรงนี้ขึ้นไปใหม่นะครับถือว่าน่าสนใจนะหุ้นตัวนี้เฝ้าได้เฝ้าเลยนะครับว่ารอบนี้เขาทำย่อมาถึงไหนนะ นะ ถ้าย่อเกิน2.36 บาทเนี่ยก็ต้องเฝ้าดูอีกทีหนึ่งว่า มันจะกลับตัวขึ้นไปเมื่อไหร่แต่ดูภาพรวมแล้วเนี่ยมันคงจะไม่ย่อลึกแล้วนี่มันลึกลงมาแล้ว มันย่อลึกลงมานะน่าจะรอรับลองเข้าไปก่อนครับ2.50 บาท ถ้ามันย่อลงมานะแต่ตอนนี้มันขึ้นไปมันปิดอยู่ที่2.72 บาทมันอาจจะย่อลงมาอีกนิดนึง แล้วก็ไปต่อนะเพราะเจอแนวต้านเนี่ย ถ้าเราคิดว่ามันไม่มันวัน2วัน3วันเนี่ยถ้ามันไม่ทะลุตรงเนี้ย ก็ให้พึงระวังไว้ครับว่าควรต้องออกนะครับ ถ้าออกก็คือออกไม่ให้หลุดเกิน2.50 บาทนะครับแต่ถ้ารับเนี่ยรับในระยะสั้นเนี่ยผมให้2.60 บาทแต่ถ้ามันกระโดดขึ้นไปได้เนี่ยกระโดดผ่าน2.72 บาท ได้เนี่ยผมว่ามันจะไปต่อแต่ถ้าไม่ ก็ดูอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็คัดที่2.36 บาท นะครับก็ประมาณนี้นะวิธีเล่นตัวนี้นะเฮ้ยแต่มันก็โอเคเลยนะ ถามว่ามันจะย่อสุดไหมเนี่ยอันนี้ยังรอแท่ง confirm อีกสักหน่อย ถ้ามันสามารถทะลุขึ้นไปได้แล้วก็มันก็ยังทำย่อลงมาเนี่ยเนี่ยน่าสนใจนะครับแล้วถ้ามันทำเบรกขึ้นไปได้ในต้านย่อยนี้อีก2.88 บาทได้เนี่ย โอเคแล้วถ้าทะลุตรงนี้ได้คือ confirm เลย2บาท3 3.24 บาทเนี่ยคือ confirm เลยว่ากลับตัวขึ้นไปแล้วนะครับแต่เราจะเข้าตรงไหนดีนี่แหละครับคือปัญหาของการเข้านะครับหุ้นตัวนี้นะเดี๋ยวรอย่อเราแท่ง confirm อีกทีหนึ่งก่อนนะครับก็คอยเฝ้านะครับตัวนี้ให้เฝ้าก่อน นะครับต่อไปก็ UBIS นะครับ หุ้น UBIS นี่ทำมาดียก low ขึ้นไปแล้วนะครับ ยกขึ้นไปแล้วทำ high ไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมขอตีก่อนครับตัวนี้ยังไม่เคยเข้ามาดูเหมือนกันนะครับเข้ามาดูพร้อมๆกันแล้ววิเคราะห์ไปด้วยกัน8.15 บาทนะครับ8.15 บาทเดี๋ยวผมขอดูกราฟมันก่อนนะครับภาพรวมใหญ่ เป็นยังไงเป็นยังไงทำ low ปุ๊บแตะปุ๊บไม่ผ่านแบบนี้ RSI จะไปแตะ70อันนี้ขึ้นไปแตะปุ๊บย่อลงนี้แตะปุ๊บ ย่อลง ย่อลงย่อลงย่อลงอ๋ออันนี้น่าเป็นในช่วงน่าจะ นะครับ ในความคิดผมนะอ่ะ รอบนี้ หุ้นตัวนี้เล่นยังไงเราควรตามไหมนะครับ จริงมันก็ดูภาพใหญ่มันก็เริ่มเป็นขาลงนะแต่แค่มันในย่อยๆเนี่ยเขาเรียกอะไรอ่ะ มันเริ่มจะเหมือนจะกลับตัวขึ้นไปนะเอางี้ถ้ามันผ่านตรงนี้ได้ก็ถือว่าสวย นะครับใครที่เข้าไปก่อนครับเข้าไปเลย วันจันทร์เข้าไปเลย วอลลุ่มมันมาแล้ววอลลุ่มมันแห้งมาตลอดแล้ว เข้าไปเลยวันจันทร์ ปุ๊บ7.65 บาท มันอาจจะย่อลงมาหน่อย ย่อมาก่อนในช่วงเช้าในความคิดผมนะ วันจันทร์เนี่ยผมว่าน่าจะเผลอๆเปิดโดดถ้ามันเปิดโดดมันขึ้นไปแตะเนี่ยปุ๊บ แล้วว่ามันมีแรงขายเนี่ยแสดงว่า เริ่มจะต้องคัดแล้วต้องออกแล้วนะครับค่อยเฝ้าใหม่ นะครับ ไม่ให้เกินตรงนี้ 6.80 บาท ถ้าใครจะเข้าไปก่อนครับวันจันทร์นะเข้าปุ๊บ เปิดโดด ชนปุ๊บไม่ผ่านร่วงลงมา แน่นอนนะครับแต่ว่าชนปุ๊บผ่านได้ แล้วก็ยืนได้ โอเคจะไปแตะตรงนี้ แน่นอนแต่อาจจะย่อลงมาในตรงนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ ถ้าอยากจะเข้าที่ 7.35 บาทเล่น2รอบเล่น2แบบนะครับคือถ้าแตะปุ๊บทำกำไร ไปก่อนครึ่งหนึ่งแล้วถ้าขึ้นมาอีกก็ปล่อย นะครับแต่ถ้ามันย่อลงมาอีกเราก็รับเข้าไปใหม่นะครับคัดที่ 6.80 บาท นะครับในกรอบนี้นะเพราะผมไม่รู้ว่าวันจันทร์มันจะเป็นยังไงแต่วอลลุ่มเขาเข้ามาแล้วอ่ะ พอวอลลุ่มเขาเข้ามาอีกวันหนึ่งเนี่ยมันก็จะเข้ามาอีก นะครับในการเล่นของเขานะ เข้ามาปุ๊บ แล้วก็จะย่อแหละนะครับแต่ถ้ามันขึ้นไปแตะนี้ได้นะแตะ ต้องแตะแล้วก็ยืนให้ได้แต่ถ้าแตะปุ๊บแล้วก็ทิ้งลงมาเนี่ยก็คือว่ามีเป็นสัญญาณที่ดีแล้วก็ต้องดูกราฟอีกแท่ง2แท่งว่าถ้ามันย่อลงมาปุ๊บแล้วขึ้นไปแตะไหมถ้าไม่แตะปุ๊บเนี่ยแสดงว่าร่วงแน่นอนนะครับแต่ถ้าขึ้นไปแล้วแตะอีกก็ถือว่ายังทดสอบอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ขึ้นไปอีกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับหุ้น UBIS นะครับที่ผมมองประมาณนี้นะครับเป็นแนวทางแล้วก็ในความคิดผมเท่านั้นนะครับไม่ได้แนะนำให้การซื้อเข้าซื้อขายแต่อย่างใดนะครับไม่ได้แนะนำให้ซื้อขายแต่อย่างใดก็ลองไปปรับเปลี่ยนวิธีคิดของคุณเองนะครับ ต่อไปหุ้นอีกตัวหนึ่งครับ หุ้นอีกตัวหนึ่ง นี่ครับ INOX นะครับ เนี่ยครับ ผมจะบอกว่าถ้าหุ้นที่มันทำแนวต้านไว้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ ทำแนวต้านไว้ผมสังเกตมาหลายตัวนะ หุ้นที่ทำแนวต้านไว้ขึ้นไปทำแนวต้านไว้แบบเนี้ย แล้วมันก็ย่อลงมาอย่างเงี้ยครับพอย่อลงมาเนี่ยครับ เนี่ยครับ พอย่อลงมานะครับแล้วมันจะไปขึ้นเนี่ยมันก็พยายามขึ้นไปนะ ขึ้นไปเหมือนจะไปแตะขึ้นเหมือนจะขึ้นไปตรงเนี้ยแล้วมันก็ทำตรงเนี้ยสองรอบเนี่ยแล้วมันไม่ไปแตะเนี่ยถ้ามันไม่ขึ้นไปแตะแนวต้านที่มันทำไว้เนี่ยนะ มันไงมันก็ต้องย่อลงแน่นอนครับ เนี่ยมันเหมือนกับเมื่อกี้ที่ผมอธิบายหุ้น UBIS อะประมาณเนี้ยถ้ามันไม่สร้างแนวรับแนวต้านไว้แต่มันไม่ขึ้นไปแตะเนี่ย อันเนี้ย ก็เฝ้าระวังไว้ว่ามันจะลงนะครับแต่ถ้ามันขึ้นไปแตะปุ๊บแล้วมันทะลุไปหน่อยเนี่ยอันเนี้ยมีสิทธิ์ที่จะไปต่อแต่ถ้าขึ้นไปแตะแนวต้านปุ๊บ นะแล้วก็ย่อลงมา แล้วก็ขึ้นไปแต่อีกรอบนึงไม่แตะเนี่ยอันเนี้ยต้องระวังแล้วน่าจะเป็น เริ่มเทขายกันแล้ว นะครับผมมองประมาณนี้นะ ส่วนตัวนี้นะครับขอดูภาพมันก่อนนะครับ ภาพรวมใหญ่ก่อนนะครับภาพมัน ทำโลไปแล้วครับ ขาลงแล้ว เล่นในกรอบสั้นได้นะครับหุ้นลงมันก็เล่นได้นะครับ แต่มันจะชัวร์ไหมมันเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถามว่าในกราฟ week มันก็ เป็นธรรมดาครับเพราะว่ามันทำ low ไปแล้ว low แบบ low อ่ะ มันทำ low แล้วเหมือนจะกลับตัวขึ้นไปนะกลับตัวขึ้นไปรอบเนี้ย แนวต้านที่สำคัญเนี่ยมันต้องยืนให้ได้อยู่ที่ นี่ครับ ถ้ามันยืนได้ตรงนี้ถือว่าเป็นการกลับตัวที่ชัดเจนนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะ บาท18บาท80แต่ถ้าไม่ได้เนี่ย ก็ต้อง รอเฝ้าระวังใหม่นะครับ หมดรอบเขายังมันก็ยังไม่ได้หมดสักทีเดียวนะมันยังเล่นรอบสั้นๆได้นะครับถ้าคนจะเล่นนะ ในรอบนี้คือต้านนี้คือต้านสำคัญแล้ว ถ้าวันจันทร์มาไม่ผ่านต้านนี้นะ ไม่สามารถยืนผ่านต้านนี้ได้นะ ก็คือให้ต้องรีบออกเลยบาท20แต่ถ้ามันผ่านไปได้นะมันก็จะเป็นกรอบนี้ครับถึงกรอบนี้ครับ เนี่ยครับผมให้ถึงกรอบนี้เอง1บาท29นะครับบาท29นะครับ ถ้ามันทะลุขึ้นไปได้อีกอันเนี้ยชัดเจนนะมันจะขึ้นไปแตะตรงบาท47แน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้าคัดเนี่ยถ้าเข้าไปปุ๊บแล้วรอคัดเนี่ยผมว่าให้คัดที่ คัดสั้นๆดีกว่าจะได้ขาดทุนน้อยๆหน่อย นะถ้าเราทำมาผิดแผนปุ๊บเนี่ยเราควรที่จะรีบออกเลยนะครับ สำหรับผมไม่ควรหลุดเนี่ย รอรับที่นี่ดีกว่านะผมว่ารอรับที่บาท9นะครับรอรับที่บาท9ดูก่อนสักไม้หนึ่งอะนะครับคิดผมนะ ไม่บาท10ก็ได้มันจะได้แบบ เขาเรียกอะไรมันจะได้แบบ safe หน่อยเราจะได้แบบไม่ต้องหลุด cut loss เยอะนะ cut loss ที่เนี่ย จริงๆมันควรที่ cut loss ที่เนี่ยไม่ควรหลุด1บาทอะนะถ้าหลุด1บาท cut เลย นะเจ็บ10ช่อง นะ1บาท cut เลย นะครับให้กรอบเขาเล่นดูสักหน่อยถ้าวัดใจนะคนจะเล่นวัดใจก็เล่นได้นะครับแต่ถ้าคนรอได้ก็รอนะครับดูพฤติกรรมเขาอีกทีหนึ่งนะครับว่าเขาจะผ่านไหมครับแนวต้านนะครับ เนี่ยครับที่เขาขึ้นไปแตะแล้วเนี่ยแตะแล้วด้วย แตะแล้วด้วยผมว่ามันน่าจะย่อลงมาก่อนแล้วก็ขึ้นไปทะลุใหม่นะถ้ามันทะลุได้เนี่ยสวยเลยนะตัวเนี้ย นะครับ บาท22สำคัญนะครับ แล้วก็บาท24เนี่ยบาท22ถึงบาท24เนี่ยถ้ามันแตะแล้วขึ้นไปทำฐานตรงนี้ได้นะแล้วยืนที่บาท20ได้นะผมว่าตัวนี้น่าจะไปแตะที่บาท29แล้วก็น่าจะไปเลยแล้วก็ย่อลงมาหน่อยแล้วก็ไปเลยหุ้นประมาณเนี้ยผมว่าน่าจะประมาณนี้แหละถามว่าถ้ามันแตะไม่ได้เนี่ยเรียบร้อยรอครับรอก่อนรอ ไม่น่าจะหลุดนะเพราะว่าจริงๆมันถ้าวิธีการทำเนี่ยมันก็ควรที่จะต้องทำไฮใหม่ด้วยซ้ำแต่เนี่ยมันยังไม่ทำไฮใหม่มันอาจจะขึ้นไปทำไฮใหม่แล้วก็ย่อลงมาทำเป็นโลขาลงเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะวิธีเล่นก็ลองไปใช้ประกอบการตัดสินใจดูนะครับ ต่อไป PHOL นะครับ พลนะครับ ขอดูภาพ รวมกัน ภาพรวมของเขา ชัดอยู่เหมือนกันนะ มันต้องเข้าใจไหมเนี่ย RSI เกิน แต่ ถามว่าสวยไหม เล่นได้ไหมหุ้นตัวนี้ ภาพวีค โอเคภาพวีคก็ยังพอ ทุเลาไปได้หน่อยเพราะมันเกินตรงนี้มาแล้ว แนวนี้มาแล้วนะครับ แนวนี้สำคัญไหมสำคัญมากนะครับที่เขายืนแตะอยู่ณวันนี้เนี่ย สำคัญมากนะครับ สำคัญมากเลย เพราะว่าแนวต้านที่เขาต้องผ่านให้ได้และ confirm หมายว่าเป็นการกลับตัวคือต้านตรงนี้เลยนะ5 บาท 4 4 บาท 54นะครับ แต่ดูทรงแล้วก็วัดใจกรอบการเล่นผมมองกราฟ week ขอตีกราฟภาพใหญ่ก่อนนะที่เขาต้องเล่นแล้วเขาไม่ให้หลุดนะครับ น่าจะตรงนี้ โอเค ภาพกว้างนะครับ ก็ต้องดูนะครับว่าตอนนี้มันขึ้นไป3บาท76แต่กรอบที่ผมให้ว่าถ้ามันหลุดเนี่ยคือ confirm ว่ามันต้องลงต่อก็คือ3บาท24นะครับ เรามาดูภาพ week กับภาพ day กันนะครับว่าเราจะเล่นยังไงดี นะครับ ตัวนี้มัน ไปเจอแนวต้านนี้แล้วก็มีแรงเทขายลงมานะครับแต่ถามว่าเปิดเนี่ยเปิดต่ำแล้วมีแรงซื้อเข้าไปก็จริงนะครับ มีแรงซื้อเข้าไปจริง อ่ะ มีแกลบบ้างมีแกลบบ้าง โอ้โอเคโอเคโอเคมีแกลบนะเล่นได้อยู่นะ เล่นได้อยู่นะ พอมีแกลบตรงนี้ปึ๊บ3บาท98 วันจันทร์เล่นยังไงดี เอางี้วันจันทร์เนี่ย ถ้าเข้าเลยเนี่ย เข้าได้ครับ สำหรับผมนะเล่นกรอบอาทิตย์นะอาทิตย์ที่จะถึงนะ ถ้าวันจันทร์นะ เล่นได้เล่นเลยครับเข้าไปก่อนนะครับ ถ้าขึ้นไปปุ๊บ นะ ไปชนที่3.84 บาท ผ่านไปได้3.90 บาท ขึ้นไปชน3.98 บาท ขายก่อนครับ ถ้ามันทะลุได้ขายครับแต่ถ้าวันจันทร์มาปิดลงมาเนี่ย เปิด คือแบบว่าย่อลงมาเนี่ยนะถ้าคุณยังไม่มีของนะย่อลงมานะ อยากรับไหมอยากรับ รับที่3.54 บาท สุดๆเลย นี่รับที่3.54 บาท ถ้าหลุดจากนี้ไม่ควรรับแล้ว รอรับข้างล่างอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าอยากจะเล่นแบบเสี่ยงๆนะเข้าไปได้เลย เข้าไปเลยหรือจะรอดูสถานการณ์ก็ได้ถ้ามันแตะถ้ามัน confirm แตะแล้วมันยืนอยู่ได้สักพักหนึ่งอะ3.84 บาท เข้าไปอีก แล้วเข้าเลยแล้วก็ขึ้นไป ทีนี้เราไปดู3.90 บาท ถ้ามันผ่านได้เสร็จปุ๊บ มันจะทิ้งไส้ไว้แน่ถ้ามันแตะปุ๊บเนี่ย ย่อลงแน่นอนหุ้นพวกนี้มันทิ้งไส้เยอะคือมันทำแตะขึ้นไปเพื่อไปทำต้านเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีแรงขายพอมีต้านปุ๊บคนมันก็เทขายลงมาแล้วยืนขึ้นไปคือกรอบในการยืนเขาเนี่ยมันต้องยืนให้ได้นะครับ3.84 บาท เนี่ยในวันจันทร์เนี่ยในอาทิตย์หน้าถ้ายืนได้เนี่ยในกรอบเนี่ยนะ โดยที่มันไม่หลุด นี่ครับไม่หลุดที่3.78 บาทและ3.76 บาท ได้นะครับและสูงสุดเนี่ย3.72 บาทเนี่ยถ้ามันไม่หลุดเนี่ยนะ ผมว่าอันเนี้ยน่าสนใจแต่ถ้ามันหลุดขึ้นมาเนี่ยรอครับ รอมารับที่3.62 บาท หรือว่านี่เลยครับ3.54 บาทถ้าหลุดจากนี้ไปก็รอรับช่วงล่างเลย นะครับแต่ถามว่ามันมีโอกาสขึ้นมาปิดแก็บไหมมีแน่นอนครับ แต่เมื่อไหร่เนี่ยคุณก็ต้องลองเข้าไปดูนะครับแล้วก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับกล้าเข้าเมื่อไหร่ก็เข้าทำแผนกลยุทธ์ให้มันดีนะครับในการเทรดเพื่อให้ที่เสียให้น้อยที่สุดนะครับ ถึงจะได้ไม่เยอะแต่เสียให้น้อยที่สุดดีกว่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ EP 19 นะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเม่าคับด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ